วัตถุดิบวันนี้
โอ้โห วันนี้เมนูอะไรครัวกับแกล้มเรา
วันนี้ครับ ปลากระพงครับ
โอ้โห
8 โล 6วันนี้ผลงาน
นี่ครับผลงาน
กับ4 โลกว่า
โอ้โหสองตัว
สองตัวครับสองแต้มวันนี้
สองแต้มใหญ่ๆไปเลย
คือเก่า
<laughs> ทีมงานครัวกับแกล้มครับวันนี้จัดเต็ม
จัดเต็มเลย
ครับ ที่ลงโปรไฟล์ไปนะครับ วันนี้เราได้เมนูเด็ด
นี่หัวเต็มเต็มต้มยำน้ำใส
ต้มยำ จัดไป โอ้โห เริ่มลงนะครับ ใหญ่ๆ
ใหญ่เลย
ใหญ่ๆเลย
อันนี้เอาแค่หัวนะ ตัวเก็บไว้ก่อน
ใหญ่ๆชมวิวไปด้วยครับ ครัวกับแกล้มเราทิวทัศน์เยอะ ติดริมคลอง
นี่เก็บแต้มได้สองแต้มนะครับ
ใหญ่ๆเลย
ใหญ่มาก เต็มหม้อ
โอ้โห
ไม่พอแล้วแหละ
ฮะ
หม้อไม่พอ
เหลือเยอะเลยอ่ะ โอ้โห เหลือเยอะเลย
อยู่ด้วย อยู่ด้วย
โอเค เต็มหม้อเลยครับ วันนี้ตากล้องไม่อยู่ครับวันนี้ตากล้องออกไปตลาด นี่ตากล้องออกไปตลาด เติมน้ำหน่อย วันนี้เชฟเราแต่งตัวหล่อนะวันนี้
คือเก่า รู้สึกจะได้ที่แล้ว
โอ้โห ชมชม ชมชมท่านผู้ชม เป็นไง เนื้อแตกเลยนะ
เนื้อแตกเลยนะ
เนี่ย
น้ำใสครับวันนี้
น้ำใส
ทีเด็ด
น้ำใสน้ำใส
ตกมากับมือ
ใส่ <laughs> ตกมากับมือ
ตกกับมือ
เออตกกับมือทำกับมือ
ทำกับมือ เออทำเองอีก
เอออันนี้คือ ครัวแก้ม
ถูกต้องถูกต้อง ทำเองกินเองนักเลงพอ
<laughs> อันนี้ตากล้องเราครับ ช่วยทำกับข้าวอีกแล้ว ดีแล้ว ใส่รากผักชีหน่อย ถ้ามีสมุนไพรนะ แจ่มเลย
สมุนไพรเราหมดไง
สมุนไพรเราหมด
ต้นก็ตายด้วย โอ้ ตายไป
ไม่ไหวแล้ว
ดูดจนแม่งหมดแล้วอะ ดูดจนตายอะต้นอะ
เพื่อ
เพื่อ ชิมหน่อย เค็มหน่อย
เข้าเฟรมหน่อยดิ เข้าเฟรมหน่อย สโลแกนอ่ะ
ขนาดไม่ได้ปรุงอะไรนะเนี่ย ใส่เกลือเดียวยัง
อร่อยแล้ว
เฮ้ย อร่อยเลยว่ะ เฮ้ย จริงๆ จริงๆ ไม่ได้โกหกเลยนะ
เออ
เกลือมันยังเค็มเลย เออ แค่ใส่เกลือเฉยๆยังอร่อยเลย อร่อย เนื้อมันอร่อยจริงว่ะ โอเค ไม่แปลกเลย เออ ปลาสดนะ
ตากล้อง
เออ
เนี่ยตากล้องผม
พี่น้องจัดการหมดแล้ว
อันนี้ตากล้องผมนะครับ ตากล้องประจำครัวกับแกล้มเรา
กล้องสายไทยหมัว
นี่ตากล้องครัวกับแกล้ม ให้กำลังใจหน่อยครับ
แต่กันนิดนึงนะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบ
โอเค อื้อหือ เนื้อแตกเลย
อันนี้มันแตกแล้วข้างในมันจะไม่สุก ปลามันใหญ่
ปลาใหญ่
เนื้อมันหนา เฮ้ย
พอ พอ เบา เบาดิ เอา ร้องทำไมอ่ะ คือเก่า
ตามใจปรารถนา คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ คลิปนี้ปลาตัวใหญ่ เอาให้ยาวๆ เหมือนกับตัวปลาเลย ยาวใหญ่ ยาวใหญ่ อื้อหือ กลิ่นหอมเลยนะ อื้อหือ อร่อยแน่ นี่ไงช้อนนะ เอาชิมเลย ชิมดิ
คือจริงผมไม่ติดเลย
เป็นไง
ฟังให้
แจ่มบอกแล้วไง
น้ำใส จี๊ดจ๊าด
ใส่พริกเลยนะ โอ้โห
จ๊าด
แล้ว เพิ่มสีสันเหรอ เพิ่มสีสันลงไป นี่ครัวกับแกล้มครับ ไม่จี๊ดไม่เอา ต้องจี๊ด
ด้วยกะเพรา
หอมเลยนะครับ
หมองบ่ใส่บักบวบเด้
ได้
บ่ใส่เด้
เฮ้ย กะเพราแดง
สุดยอด อันนี้สุดยอดเลยครับ
สุดยอด
สุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ทีมงานครัวกับแกล้มด้วยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเอามาให้ดูสัญลักษณ์นะครับ สำหรับวันนี้ นี่คือโลโก้ครัวกับแกล้มของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานครัวกับแกล้มด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ